สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Monster Hunter กันอีกเช่นเคยนะครับ โอเคมาพร้อมลุย ได้เวลาล่ามอนกันต่อ เดี๋ยวขอไปรับ quest ก่อน แบบรวดเร็ว เราจะไปล่า key quest ซึ่งตัวต่อไปที่เราจะล่านั่นก็คือตัว ตัวนี้นะครับ นี่คือ key quest สองดาว เป็นเซฟาโดมนะ ใน map ทะเลทรายนะครับ เรารับมาก่อนเลย นี่ได้ quest มาแล้ว แล้วก็ขอกินข้าวแมวก่อนเลยนะ เพราะว่า อี พี ที่แล้วลืมกินนะครับ ผมเลือกที่จะเอาเป็น stamina ห้าสิบ Defender High ค่อนข้างดีนะ แต่เป็น skill ที่สองมันจะสุ่มได้หรือเปล่า ดูก่อนนะครับ Insurance Insurance อันนี้เป็น skill ที่ดีมากนะ มันเป็น skill เพิ่ม เอ่อ เพิ่มให้เราตายได้อีกหนึ่งครั้งนะ ปกติเราจะตายสามครั้ง แล้วก็จบ quest นะครับ แต่ถ้ากิน Insurance มันจะตายได้สี่ครั้งนะ มันเหมาะสำหรับสาย เอ่อ ปาร์ตี้สี่คนล่าบอสโหดๆนะครับ skill นี้จะเป็น skill ประกันชีวิตที่ดีมาก แต่ตอนนี้เราล่าโซโล่เราไม่ค่อยได้ใช้ Defender High อันนี้ดีนะครับ เอามาลด damage เอ่อ ขอเลือกเป็น skill อยากได้ Polisher นะ อันนี้เป็น skill ที่สองนะ มันจะช่วยให้เรารับอาวุธไวขึ้นนะ Polisher ไม่รู้จะสุ่มได้หรือเปล่า ลองดูแล้วกันนะกินข้าวไปก่อน เพิ่มพลังเล็กน้อย มา โอเค สุ่มได้พอดีนะครับ ถือว่าโชคดีนะ เราจะได้ skill นี่นะ เป็น skill รับอาวุธไวนะ Polisher เอ่อ รอบนี้ผมใช้ ผมเปลี่ยนมาใช้เป็นอาวุธ เอ่อ Switch Axe นะ ไปซื้อมาจากร้านค้านะครับผมก็ตามนี้ แล้วก็ ผมใช้เป็นสาย Adept เหมือนเดิมนะ แล้วก็เพิ่ม skill หลบมาอีก อันหนึ่งนะผมเหมือนกัน แล้วก็ skill ก็เป็น skill Protection นะอันนี้ เป็น skill มาที่มาจากชุดจะทำให้เราโดน damage เบาลงนะ แล้วก็ Gathering ก็มาจากสร้อยนะครับ เราจะเก็บของได้ไวขึ้น ได้มากขึ้น ไอเทมก็ประมาณนี้เนาะ เอาไปตามนี้ แล้วก็ อี พี นี้ผมได้ทำการ เรียน เอ่อ เรียน move แมวเพิ่มเข้ามานะครับ เป็น Big Boomerang นะ จะทำให้บูมแมลง มันใหญ่ขึ้นนะครับ มันก็จะเอ่อ แรงขึ้นด้วยนะครับ สำหรับบูมแมลงนะ หลักๆจะใช้แค่สอง move นี้นะ Big Boomerang กับ Piercing Boomerang นะครับ โจมตีทะลุนะ ประมาณนี้ หลักๆจะใช้สองอันนี้เลย มันจะทำให้บูมแมลง แรงมากๆนะครับ เวลาโจมตีบูมแมลงนะ แล้วก็แมวก็เป็นสาย Gathering ด้วยนะครับ เป็นสายที่แรงที่สุดของ บูมแมลงนะ โจมตีบูมแมลงแรงสุดนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เพิ่ม skill อันนี้เข้ามานะ skill ติดตัวเป็น Gathering Pro นะครับ ก็จะทำให้แมวของเราเก็บของได้ เยอะขึ้นแล้วก็มากขึ้นนะครับ เก็บของไวประมาณนี้ ก็มีอะไรก็ใส่ไปก่อนนะ ประมาณนี้เลย อีกตัวก็ใส่เหมือนกันเลยนะครับ เห็นไหม โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกัน มาดูว่าจะรอดหรือเปล่านะ สำหรับตัวนี้ มาถึงแล้ว เก็บของไปก่อน เอ่ออาวุธของผมนะครับ Sweet Axe ของผมเนี่ยมันเป็นเอ่อ พารานะ เวลาเราเอ่อสลับไปเล่นโหมดดาบ ดาบเราจะตีติดพาราด้วยนะครับ ก็คือตีติดชานะ โอ้โห เดี๋ยว กินผิดอัน กินเลชั่นเฉยเลย จะกินเอ่อ เดี๋ยวนะ จะกินคูดิ้ง ลืม ไม่เป็นไร ถือ Sonic Bomb ไว้ก่อน เอาไว้ใช้ได้ มี cutscene เล็กน้อยเปิดตัว มาพร้อมแล้ว สวัสดีจ้า ขอเปิดก่อน เปิดก่อนได้เปรียบ อือหือกระแทกสวน ชิบ เอาไป อืม เอาไปก่อน โดนไม่โดนไม่รู้ โอ้โหละมึน ตัวนี้ตีแรงนะเนี่ย ตัวนี้ตีแรงมาก ชึบ ตีติดพารา ชึบ มา เราสามารถหาจังหวะปาโซนิกบอมได้นะ นี่ไง นิ่งๆแบบนี้เอาไปก่อน ชึบ จิ้ม ชึบ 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 ปัดรัวๆ จิ้ม ระเบิด เป็นโกโก้คัน หมดหลอด หมดหลอดพอดี ไปละ ไปแล้วจ้า เก็บอาวุธรีเกตก่อน เหมือนจะมีอะไรตกอยู่ตรงพื้น ขอหน่อย ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นที่เผลอ ไวเวิร์นเทีย ชึบ ดำผุดดำว่ายอยู่ ใต้ทะเลทราย เพิ่มเลือดก่อน เรารอเกตของเรารีขึ้นมานะ เราไม่รีบ หรือว่าเราจะ เอ่อ ใช้วิธีการ reload เกตขึ้นมาก็ได้นะ ทำอะไรจ๊ะ ถือ Sonic Bomb ไว้ปา ไม่ขึ้นอย่างนั้นเหรอ รอมันขึ้น ตามก่อนตาม ขึ้นทางไหนดีเลือกได้เลย ขึ้นมาแล้ว ได้เวลา ฟัน จึ๊บ หลบก่อน ฮึบ เอาไปหนึ่งดาบ เอาไปอีก อือหือ ยังโดนอยู่ จึ๊บ เก็บวุธออกออกมา ดูจังหวะเล็กน้อยแล้วก็เข้าไปฟัน ฮึบ เอาไป เก็บเกจสามารถใช้โหมดขวานเก็บเกจได้ เพื่อที่เราจะไปเล่นในโหมดดาบยังไงล่ะ เราไปไหนไม่รู้ ไปหาเปาเปา มาแล้วมาแล้ว มาเลยจ้า อือหือ หางฟาดหางจระเข้ โคตรแรง ชิบ เพิ่มเลือดก่อน อือหือ สะกิดนิดหน่อย ปึ๊บ ขอหนึ่งดาบ ขอหนึ่งดาบ เดินไปไหน เดินตาม เอาไป เจาะยาง ตัดขา เจาะยาง รัวๆ เน้นๆ อยู่ใต้ท้อง ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น เอาไปปาดรัวๆ ชิบ อื้อหือ โดนอยู่ ออกก่อน คุมแล้วได้หลายดาบ สวย ขอบคุณที่ฮิวให้ เอื้อ โอ้โห โดนชา มีท่าติดชาด้วยเหรอนี่ ค่อนข้างที่จะโหดเอาเรื่อง แรงอีกต่างหาก ไปไหนแล้ว อยู่ทางนี้ โอ้โห ทำลายศูนย์กลาง จึ๊บ เอาไป อื้อหือ ออกก่อนอย่างนั้นเหรอ เอาไปอีก รัวๆ ชึบ ตัดกำลัง ตัดกำลังเจาะยาง โอ้โห ชุลมุนวุ่นวาย ออกก่อนดีกว่า รีโหลด เกตไม่มี ไปไหนจ๊ะ มาหาเรา ปึ๊บ นี่ไงโดดฟัน โดดฟัน เอาไปก่อน ดูเชิง วิ่งวนเวียนแล้วก็เวียนวน เหมือนจะเปลี่ยนโซนนะ เดี๋ยวเราไปตามเลย มาแล้ว ชึบ หลบก่อนจ้า พื้นที่ต่างระดับ อุ๊ย เหมือนจะมีอาการ หิวอย่างนั้นเลยหรือเปล่า อือหือ ไม่ทัน มีการพักเหนื่อยเล็กน้อย ชึบ ไม่โดนจ้า ไปแล้ววิ่ง โพชั่นก่อน สักขวดหนึ่ง โพชั่นหนึ่งขวด อยู่ไหนแล้ว เลชั่นอีกหน่อย โอ้โห มาหาเรา ไม่โดน เกือบไป เล่นในพื้นที่ต่างระดับ สกิดนิดหน่อย สกิดนิดหน่อย คมรถ เอื้อ ลูก ลูกกระจอกตี ชึบข้ามมาฝั่งนี้แล้วก็รับอาวุธ นี่ รับอาวุธไวเป็นไงล่ะ ผลเป็นผลมาจากเรากินข้าวแมวเป็น skill แมวเอื้อเต็มหลัง ขอออกก่อน อาการไม่ค่อยดี ชึบข้ามฝั่ง สเต็ปข้ามฝั่ง แล้วก็เพิ่มเลือด มาไปกันต่อ ไม่โดนใครทั้งนั้น ชึบ เอาไป ชึบ ออกก่อน ไม่โดนจ้า เออ ปิวเลย โดนตัวเล็ก ชึบ ชึบ อือหือกระแทก ปาดหน้า เค้ก เจาะ ยาง ชึบ เอาไปอีก อเดปได้สวย แล้วก็ปาดไปที่ขา เน้นๆ เข้าที่ใต้ท้อง รัวๆ โหลดก่อน โหลดก่อน แป๊บนึง โหลดเกต เกตไม่มีใช้ในโหมดดาบ เอาขวานมาตีเก็บเกต สวยล้ม สวยล้ม นี่ไง ควง ควงขวาน สเต็ปควงขวานยังไงล่ะ มันจัดบอกเลย ชึบ โพชั่นอีกหนึ่งขวด ไปกันต่อลุย ชีวิต ชีวิตตามติด ตามมาติดติด แบบไม่ให้คลาดสายตา เอาไปอีกคลิกหลบก่อนจ้า ข้ามหัวไปหนึ่งที ปาดเข้าที่ใต้ท้อง ปาดเข้าที่ขา เจาะยาง เอาไปเรื่อยๆ เอาไปอีก ฟันจนเกตหมดอะบอกเลย อือหือ โคตรคุ้ม โคตรคูล ส่งฮอนคู บอกเลยว่าคุ้มจัด เกตลดแบบเกือบหมด เพิ่มเลือดอีก โพชั่นอีกหนึ่งขวด เพิ่มเลือดสู้มาเลย ชึบ สเต็ปขอบแมป ขอบคุณแมวฮิวให้อีก นี่ไงรี รีเกต เอ้ย เดี๋ยวเหมือนจะ คูดิ้งจะหมด คูดิ้งก่อน แล้วเหมือนมันจะมาผ่านหน้าเป็นหนึ่งที ชึบ วิ่งก่อน เฮ้ย กระแทก ยัง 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 ยังไม่โดน อือหือ อันนี้โดนจริง ไปแล้วจ้า เลือดเหลือน้อย เพิ่มเลือดต่อ เพิ่มเลือดอย่างเดียว อือหือ โดน เข้าที่หน้า สะกิด เอาไป อือหือ ไม่โดนอะไรเลย ชึบ ปาด นิ่งๆ แบบนี้ โคตรชอบ เหมือนจะหิว มีคนหิว ชึบ เล็งที่ขา เจาะยาง สวยล้ม เอาท่านี้ไปกิน ทิ่ม ระเบิดเป็น โอ้โห ชึบ นี่ไงไอเดฟ กะว่าจะใช้ท่าโกโก้คันซะหน่อย แต่ไม่เป็นไร ชึบ เอาก่อน หมดทุกอย่าง เพิ่มเลือดก่อนเลย เพิ่มอีกขวดหนึ่ง โพชั่นรัวๆ ช่วงนี้ขาดแคลนเลือด ชึบ อือหือ ไม่โดน ควง ควงต่อ ควงไปแล้วก็ควงมา ไม่ถึง ตาม เอาไปอีก เอาไปรัวๆ อือหือ เข้าที่หน้า ชึบ อะไรไม่รู้ ออกมาก่อน แล้วก็รับอาวุธ นี่ ทีเดียว กับ ความคมกลับมาเต็ม ชึบ ปาดเข้าที่หาง เอาไปอีก เจาะยาง เข้าที่ขา รัวๆ ชึบ ไปแล้ว ดำผุดดำว่าย โพชั่นก่อนหนึ่งขวด เลชั่นอีกอันหนึ่ง ไปไหนจ๊ะ ทางไหนขึ้นทางไหนเลือกมาเลย ขึ้นทางนู้น กระแทก ดูจังหวะให้ดี ก็เหมือนจะมีอาการ ชึบ เหมือนอาการออกเล็กน้อย ชึบ เดี๋ยวเราตามนะครับ ไม่รู้ว่าไปโซนไหนแต่ที่แน่ๆโซนนอนน่าจะอยู่โซน ข้างในนี้ อยู่ในโซนที่มีต้นมะพร้าว เอ๋นอนพอดีนะ ขอปลุกแบบ ระเบิดเป็นโกโก้คันสักหน่อย เอาไป ได้ใช้สักทีท่านี้ ควงแล้วก็ควงขวานต่อ นี่ไง จึ๊บ หมดแล้วสเตมิน่า แล้วก็ปาด นี่ไงใช้ทุกอย่างที่มี เอาไปอีก ปึ๊บ อือหือกระแทกเข้าหน้าโคตรคุ้ม จึ๊บ อาเดฟออก เป็นไงล่ะ จึ๊บ ปาดต่อ เอาไประเบิดเป็นโกโก้คันอีกรอบหนึ่ง เน้นๆ เกตหมดพอดี ไปละจ้าวิ่ง เอาขวานมาตีเก็บเกต ฮึบ อือหือสกิด โดดออก โดดออก โอ้โห มี ปูแดงมา จึ๊บ อืม เอาไป เพิ่มเลือดก่อนดีกว่า เลือดจะหมดตัวแล้ว จึ๊บ เอาไปโดดฟันสวยงาม แบบนี้ได้ทั้งวัน สับ สับหลังต่อ เอาให้แหก นี่ไง ได้เวลา ชึบ ระเบิด โอ้โห ยังไม่ทันระเบิดเลย ยังไม่ทันระเบิดเลย เป็นโกโก้คัน ชึบ แล่เนื้อ และนี่ก็คือผลงานของเรา บอกเลยว่ามันมากสำหรับ สวิตแอค นี่ ขอไปฟาร์มแร่ก่อนได้ไหม รู้สึกอยากฟาร์มแร่ ขุดแร่ โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บแมลง ขอฟาร์มแมลงต่อ จบ quest เรียบร้อย quest นี้ค่อนข้างนานนะครับ แล้วก็รู้สึกว่า monster มันโจมตีแรงมาก ตัวนี้ แต่ก็ยังผ่านมาได้ ถือว่ายังโอเคอยู่ ได้ของมาเยอะแยะเลย ของก็ตามนี้เนาะ อู้ได้อันนี้มาด้วย อควา นี่ นี่ก็คือแมวที่เราเก็บของมาให้เรานะ เก็บของมาได้เยอะมาก สวยงาม โอเค เสร็จแล้วเราก็จะกลับสู่หมู่บ้าน สิบหก นาทีนะครับ quest นี้โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จะเอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะ สำหรับการล่า Key Quest ใน อี พี นี้นะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กด ไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับ อี พี หน้าจะไปล่าอะไรกันต่อก็อย่าลืมติดตามรับชมนะครับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ